เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่ในเกม ROO นะครับ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เราจะไปลง Alfheim ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ผมผมอยู่ชั้น เจ็ดสิบ แล้วนะ Alfheim เนี่ยมันจะ drop ไอเทมเอาไว้อัพ EXP สัตว์เลี้ยงของเรานะ แล้วก็จะมีตัวน้ำเนี่ย Spirit Dew นี้ด้วยนะ Spirit Dew เนี่ยเอาไว้รี status สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแนะนำจริงๆนะการรี status สัตว์เลี้ยงอ่ะน่าจะต้องมีสัก สอง ดาวเป็นอย่างน้อย กดเข้ามาที่คุณสมบัตินะครับเนี่ยประมาณเนี้ยสองดาวที่ตรงใจเรานะเนี่ยของผมเนี่ยได้ สี่ ดาวนะครับค่าเรตติ้งมันก็จะสูงหน่อย สองพัน กว่าเลยครับเนี่ยตัวนี้ได้ สี่ ดาวเรตติ้งก็ สี่พัน กว่านะครับเออเอา status ที่ตรงใจเราด้วย เราต้องดูว่าแบบเออสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยผมมันเป็นกดดูตรงนี้ครับเนี่ยมันใช้ skill M damage อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเอา int นะครับกดเข้ามาที่ attribute เนี่ยกดดูรายละเอียด เราจะต้องเอา int เยอะๆเพื่อที่จะให้มันมี M attack สูงๆถ้า M attack สูงๆแล้ว damage มันถึงจะแรงนะครับตัวนี้ใช้ skill เป็นธาตุไฟนะครับใช้ M attack อย่างตัวนี้เองนะครับผม skill ของมันก็จะเป็นแบบดูดศัตรูแล้วกันครับ taunt ศัตรูสามารถดึงดูดศัตรูได้นะครับเมื่อเปิดใช้สนามแรงโน้มถ่วงลด damage Earth Lord ได้รับลงอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้คือดูดอย่างเดียวไม่มีทำ damage ใช่ไหมตัวนี้ก็ต้องเป็นเน้นวิทนะครับคุณสมบัติที่ตัวนี้ต้องเน้นก็คือวิทนั่นเอง อะไรประมาณนั้นนะครับผมบางตัวก็จะอ่านดูเลยครับว่าแบบเอออันนี้ทำ M damage ลม ตัวนี้ทำเป็น physical damage อย่างเงี้ยครับคือตัวไหนตีเป็น physical เนี่ยเราก็จะต้องหาพวก status ที่ออกเป็น strength อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนี่คือหลักการที่เราจะต้องอ่าสุ่มตัวฝึกคุณสมบัตินะครับนี่ก็จะมี สอง ดาวใช่ไหมอันนี้ดาวหนึ่งก็ยังไม่ดีอะว่าดาวหนึ่งไม่ดีเนี่ยแล้วก็กดฝึกต่อตัวนี้ต้องใช้ M ใช่ไหมแล้วก็กดฝึกต่อไปหา int เยอะๆอันนี้คือ int ต่ำสุดไม่เอานะครับแล้วก็สุ่มต่อ อันนี้คือยัง int ต่ำอยู่ถึงต่อให้เรตติ้งมันจะขึ้นก็ตามแต่นะแต่ถ้า int มันต่ำไปก็ไม่ไหวนะอันนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยได้ int เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็อันเก่าดีกว่าอ่าเนี่ยได้ int อ่าอย่างเงี้ยน่าจะดีขึ้นเรตติ้งก็สูงขึ้นเรากดบันทึกนะครับกดบันทึกไปก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยได้เรตติ้งมา สองพัน นะครับการลง Alfheim เนี่ยก็จะได้ก็จะได้ในส่วนนี้นะครับได้ได้ตัวน้ำนี้นะครับได้น้ำได้ได้เพชรได้อะไรก็ว่ากันไปป่ะเดี๋ยวเราลองไปลง Alfheim กันดูก็กดเริ่มการลงดัน Alfheim เนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเราลงมาช่วยตี สอง ตัวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ กดมาแล้วก็ตีได้เลยเนี่ยอย่างสัตว์เลี้ยงของผมเองนะครับกดท้าทายชั้นต่อไปใช่ไหมอันนี้ก็จะได้สมุดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอย่าง damage ของสัตว์เลี้ยงของผมดูนะเดี๋ยวให้สัตว์เลี้ยงผมตีอย่างเดียวนะสัตว์เลี้ยงของเราที่แบบว่ามี int เยอะๆใช่ไหมครับ skill damage เท่าไหร่โบ้งเข้าไป เก้าพัน กว่า สองหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยแล้วเราต้องลงให้จบก่อนที่ตัวชนวนไฟนี้จะหมดเนี่ย สองหมื่นสองพัน เนี่ยครับโจมตีเท่านี้อะไรเงี้ยโบ้งเข้าไป เก้าพัน กว่าเออท้าทายชั้นต่อไป แล้วก็บางด่านมันจะมีบอสด้วยนะครับ กดตีไป ของผมอะเน้นใช้ skill หมู่ตัวหนึ่งเป็นตัวดึงนะครับแล้วก็เราก็ตีไปเนี่ยสัตว์เลี้ยงผม skill ไป สี่หมื่น กว่าผมแทงได้ หมื่นเก้าพัน หมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงล่ะระเบิด สองหมื่นสอง สมุดอัพ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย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 เจ็ดสิบห้าปุ๊บก็จะมีบอสมาตัวหนึ่งแล้วก็ล่อมาให้มันแบบมารวมๆกัน เพราะว่าเราต้องทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะ อย่าให้ชนวนมันหมดก่อน ถ้าชนวนมันหมดก่อนคือเราแพ้นะ คือเรายังไม่เก่งพอเนี่ยพอจบชั้น เจ็ดสิบห้าเนี่ยมันก็จะมีแบบใช้สำหรับเลื่อนขั้นหลอมรวมสัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะมีของพิเศษให้ด้วยได้เพชรด้วยนะครับยิ่งผ่าน Elfheim ชั้นสูงๆครับเราจะสามารถซื้อไอเทมในร้านค้าพิเศษได้เออไอเทม Elfheim เดี๋ยวผมจบแล้วเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะถ้าเกิดว่าดันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราผ่านมันไม่ได้จริงๆอ่ะไม่ไหวจริงๆอ่ะแนะนำเป็นกดใบธาตุตีก็ได้ครับแต่ใบธาตุเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยใบธาตุมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะอยู่ครับเออยกตัวอย่างเช่นผมแทง หมื่นเจ็ดพัน เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราเจอ monster ธาตุดินผมกดธาตุไฟผมมันจะตีทีละ สามหมื่น กว่าเลยเข้าใจไหมดินแพ้ไฟไฟแพ้น้ำน้ำแพ้ลมลมแพ้ดินก็จะวนอยู่อย่างนี้กดใบธาตุไหนก็ได้ที่เราชนะทาง monster ตีก็จะทำให้เราตีได้เร็วขึ้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าตีไม่ไหวนะเนี่ยชั้น แปดสิบ ก็จะเจอบอสอีกเงี้ยบอสเนี่ยก็เป็นบอสธาตุดินปะเนี่ย monster ก็จะบอกว่าอ่ะ monster ธาตุดินนะโคโค่เป็นธาตุไฟเนี่ยก็ต้องกดธาตุน้ำตีต้องกดธาตุน้ำตี ถ้าเกิดว่าเราตีไม่ทันจริงๆก็กดธาตุน้ำตีเอาแต่ถ้ายังทันอยู่ก็ก็ก็ไม่ไม่ต้องกดก็ได้อุ้ยผมได้ Capture of Conqueror นี่ด้วยอันนี้เอาไว้อัพตัว title นะครับตัว title ก็ช่วยเพิ่มพลังให้เราได้ครับเพิ่มค่า ดี พี ให้เราได้อยู่อันนี้เป็น monster ธาตุไฟสัตว์เลี้ยงผมก็จะ skill เบาหน่อยเพราะว่าธาตุไฟตีธาตุไฟจะเบาสุดนะครับสัตว์เลี้ยงของตัวกวางของเราก็จะเป็นธาตุไฟใช่ไหมแนะนำสัตว์เลี้ยงที่ใช้ลงก็เอาพวก skill หมู่ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะ skill หมู่ก็จะมีพวกแบบ group target นะครับกดเข้าไปหน้าเพจแล้วก็จะดูได้เลยครับว่าตัวไหนที่แบบเป็น group target ก็เอาตัวนั้นแหละมาตีเพราะว่ามันต้องใช้มันต้องใช้ความเร็วมันต้องทำกับมันต้องสู้กับเวลานะครับการลง Elfheim มันต้องสู้กับเวลาตอนนี้ตัวละครผมเลเวลหกสิบสองนะครับค่า ดี วาย Power เนี่ยมีอยู่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับของสวมใส่นะครับจะมีของบวกเก้าทั้งตัวนะครับจะมีหอกที่เป็นบวกสิบสองนะครับแฟชั่นสงกรานต์ครบนะครับการ์ดก็พอจะมีบ้างไม่ใช่การ์ดม่วงอะไรครับก็เป็นการ์ดฟ้าทั่วๆไปการ์ดเขียวก็พอมีปนๆกันไปครับของก็ตีบวกเยอะเลยอัปเกรดก็เต็มอยู่ครับออฟแมวก็ออฟแมวก็ก็ก็เยอะอยู่นะออฟแมวที่ผมทำไว้ก็เยอะครับเนี่ยออฟแมวก็เลเวลสิบเลเวลหกเลเวลแปดเลเวลหกเลเวลหกเลเวลเจ็ดออฟแมวก็ทำไว้ค่อนข้างเยอะแล้วครับมันก็เลยแบบลงผ่านได้อย่างแบบ easy easy นะถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบลงและลำบากนี่ก็ไปเพิ่มการตีบวกไปเพิ่มออฟแมวไปเพิ่มการ์ดดีๆดูครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันต้องใส่ทั้งใน field ด้วยแล้วก็เป็น assist ด้วยนะครับมันเพิ่มพลังด้วยนะเนี่ยกดเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงนะครับกดเข้ามาที่ตั้งค่าทีมนี่ครับ field เนี่ยก็ต้องอัพเลเวลเยอะๆใช่ไหม assist ก็ต้องอัพเลเวลเยอะๆเพราะว่ามันเพิ่มพลังค่าทีมเหมือนกันเนี่ยมันจะเขียนว่าบวกพลัง สองพัน กว่าบวกพลัง เจ็ดพัน กว่าอะไรเงี้ยครับเออก็ต้องใส่นะก็ต้องอัพนะครับโอเคอันนี้คือตันแล้วนะครับเลเวลหกสิบสี่ถึงจะสามารถลงต่อได้นะครับผมจบที่ชั้นหนึ่งร้อยสิบนี่คือการลงดัน Elfheim เพื่อที่จะหาของนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็การลง Elfheim นะครับจะมีอีกอันนึงที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือเข้ามาในหน้าหน้า ro Shop นะครับจะมี Elfheim ตรงนี้นะครับของที่ขายเมื่อเราผ่านดันต่างๆไปก็จะอยู่ในนี้นะครับของที่ผมซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบได้สุ่มสัตว์เลี้ยงได้ตีบวกได้การ์ดธรรมดาได้ Capture Conqueror อะไรเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยพอเราถึงดันหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมมันก็จะมี ไตเติลนี่แหละอ่าตัว title พิเศษขึ้นมาได้ออฟแมวนะครับได้ขนนกทอง ได้ flame ของที่เราจะได้ก็จะสามารถซื้อได้มาเดี๋ยวเราไปดูอีกสักหนึ่งดันแล้วกันอ่ะดันที่เราจะลงกันต่อไปนะครับก็คือดัน Drake Ghost Ship Test นะครับผมเราตั้ง Assistant Reward ไว้เพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ลงนะผมจะเอาไว้ลงวันหลังๆนะดัน H H H นะครับอ๋ออันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่โหมด Hard แน่เลยมันเป็นโหมด Easy แน่เลย monster มันตายค่อนข้างง่ายนะอันนี้ก็เคลียร์ monster ทั่วไปครับแล้วมันก็จะมีบอส Drake ยืนอยู่ตรงนี้นะจริงๆเกมนี้มันจะต้องมีมีอาชีพที่หลากหลายแตกต่างเพราะมันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปแต่จริงๆแล้วทีมนี้มันยังไม่โอเคไม่ balance นะจริงๆมันต้องมีแบบ wizard คอยเคลียร์ monster หมู่มันต้องมีพ่อค้าคอยคอยหยุด monster อะไรคอย stun อะไรอย่างเงี้ย แทงอันนี้น่าจะเป็นโหมด easy จริงๆแหละ มันก็มันก็ง่ายไปเลยอ่ะ ถ้าลงโหมดยากมันจะยากกว่านี้อีกเยอะนะเว้ย เดี๋ยวผมไปลงโหมดยากให้เพื่อนๆดูต่อแล้วกันครับ อันนี้คือในรูปแบบของโหมดง่ายนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ยังไม่ได้หลบ skill อะไรเลยครับ ตี monster จอกจอกแจ๊กแจ๊กก็คือแตกแล้วอ่ะอันนี้มันก็จะน็อกไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมพอมันลุกขึ้นมาถึงตีต่อได้ เสร็จพอบอสมันลุกขึ้นมาปุ๊บมันจะมี skill เรือวิ่งผ่าน แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่านะ เนี่ยเนี่ยมีเรือวิ่งผ่านอย่างเงี้ยครับ เราก็หลบนิดหน่อย พอเรือฝั่งนู้นผ่านปุ๊บเราก็วิ่งมาฝั่งนี้ต่อ มันก็จะไปฝั่งนู้นต่อ ใช้เวลาแค่สองนาทีห้าสิบเก้าวินาที อ่ะ Helheim Hard มันจะ drop เอ่อของ craft อาวุธของ craft อุปกรณ์ แล้วก็จะมี drop Mora Coin ด้วยเอาไว้ออฟแมวนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดอันดับบอสใช่ไหมแล้วก็เราก็เช็คก่อนว่าแบบเออบอสตัวนี้ที่เรากำลังจะตีเนี่ยเป็นธาตุดินขนาดใหญ่ ซึ่งธาตุดินเนี่ยมันก็จะบอกไว้เลยว่าแพ้ไฟกับ poison นะครับ ขนาดใหญ่ก็จะแพ้หอกนะครับ จะแพ้หอกนะครับแล้วก็เป็นประเภท insect monster เป็นธาตุดินนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่ม attribute ธาตุไฟได้ กดเข้ามาที่ attribute ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีเนี่ยไฟ แต่ประเด็นคือมันใส่แล้วมันถอดไม่ได้นะ มันต้องใช้จนหมดเวลานะครับ มันจะมีดูเล durability อยู่ประมาณ หกร้อย ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมี durability หกร้อย ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเองใช่ไหมครับ ตีพวก monster ธาตุดินเนี่ย อันนี้เป็นธาตุดินนะ ผมไป Bandit Spear ใส่ได้ประมาณ หมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับ ทีนึงนะ อีกทีนึงนะ ได้ หมื่นแปดพัน กว่า ได้หมื่นสี่ หมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะ เนี่ยหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่ธาตุไฟเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมกด attribute เข้าไปกดตรงนี้เข้าไปนะครับกดธาตุไฟเข้าไป กดยืนยันใช้เข้าไปเนี่ยกดปุ๊บนะครับมันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาครับตัว converter นะครับ weapon attribute นะครับเปลี่ยนเป็นธาตุไฟ attribute นะครับ durability อยู่ที่ หกร้อยนะครับแล้วเราเปลี่ยนจาก damage ของเราที่เราเห็นเมื่อกี้ หมื่นแปดพัน กว่าเราแทงเข้าไปใหม่ สามหมื่น สองหมื่น กว่าเห็นปะ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่น อะไรประมาณนี้ครับเราก็จะตีแรงขึ้นเยอะครับเราก็จะตีแรงขึ้นเยอะ ถ้าเกิดว่าเราตี monster ธาตุดินนะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้ damage จากการตีบงตีบอสเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็อันดับการทำคะแนนนะครับมันจะมีความแตกต่างกันในหน้าที่นะครับกดเข้ามาที่อันดับล่าสุดนี่ตี้ที่ได้อันดับสูงๆครับจะต้องแบบมีทั้งการรับ damage ที่ดีนะครับรับ damage ไปทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์มีทั้งการทำ damage ที่ดีทำ damage ไป เก้าเปอร์เซ็นต์เป็นอันดับที่ สอง มีทั้งการ heal ที่ดีก็คือ heal ไปอีก สิบ สองเปอร์เซ็นต์เป็นอันดับ สาม เห็นไหมเขารวมกัน สาม หน้าที่นี้ครับ สาม หน้าที่นี้แล้วก็มีการตายที่น้อยตีมีการตายทั้งหมด เก้า ตัวนะครับรางวัลรวมของเขาเขาได้ที่ หนึ่ง เห็นปะเออเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำทุกหน้าที่ให้ดีครับบางตี้มีแต่ damage ไม่มีแท้งบางตี้มีแต่แท้งไม่มี damage บางตี้มี heal ไม่มีไม่มี damage มันก็จะไม่ได้อันดับหนึ่งเกมนี้นะครับแต่ละหน้าที่มีประโยชน์เช่นเราจะตีในรอบนี้นะครับผมอาจจะทำหน้าที่แท้งเออผมอาจจะแบบ provoke อาจจะใช้สัตว์เลี้ยงคอยแท้งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำหน้าที่แท้งเดี๋ยวรอดูกัน ตอนนี้สมาชิกในปาร์ตี้ของผมนะครับก็จะมี wizard นะครับมีมีค่า Divine Power อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับอุปกรณ์ก็จะมีบวก สิบเอ็ด บวก แปด บวก เก้า ผสมผสมกันไป ต่อมาก็จะเป็น wizard อีกตัวหนึ่งนะครับ wizard อีกตัวหนึ่งอุปกรณ์ก็จะมีบวก สิบ บวก แปด บวก เก้า ผสมกันไปเหมือนกันนะครับแฟชั่นนิดหน่อย ต่อมาก็จะเป็นพระนะครับพระมีพลัง Divine Power อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน มีบวก เจ็ด บวก ห้า แล้วก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเป็นสไนนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดของไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับส่วนตัวผมเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อันดับประมาณเท่าไหร่ หนึ่งแสน กว่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ครับ ranking ของอันดับต้นๆเนี่ยก็จะ top ร้อยแล้วกันนะอย่างตัวผมเองก็อันดับ หกสิบหก นะครับ หนึ่งแสน ปลายๆนี่ก็อยู่ติด top ร้อยน่าจะติด top ร้อยกันทุกคนแล้วแหละเนี่ยพอเรามาถึงบอสใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่บอสเป็นขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยน skill เป็น pierce เลยก็ได้ครับเปลี่ยนเป็น pierce อย่างเดียวเพราะว่า pierce มันจะแทงรัวกว่า Bandit Spear นะครับและหน้าที่ของเราคือ provoke นะครับเราก็จะ provoke บอสเพื่อให้บอสหันมาตีเราให้บ่อยที่สุดเนี่ยเราก็ provoke ต่อแล้วก็แทงบอสไปผมแทงได้เท่าไหร่อ่ะสี่หมื่นนี่หรอสามหมื่นเก้านะป่ะสามหมื่นสี่ สามหมื่นเก้า สามหมื่นสามนี่ป่ะเนี่ย สามหมื่นหกเนี่ยสี่หมื่นสองเนี่ยพยายามให้บอสหันมาตีเราให้ได้บ่อยที่สุดครับเราจะได้คะแนนแทงด้วย provoke ก็จะมีข้อดีนะ provoke มันก็จะทำให้ศัตรูครับโดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับศัตรูที่ถูกยั่วยุนะครับจะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ประเด็นคือจะลด def ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอสมันขึ้นชื่อผมเห็นปะตรงมุมใต้ชื่อมันน่ะก็คือมันหันตีเราอยู่นะณขณะที่มันหันตีเราอยู่ก็คือเราน่าจะมีคะแนนคะแนนแท้งอะเยอะแต่ประเด็นคือเกมนี้ครับ เอ็ม วี พี อ่ะมันเกิดทุกแนวมันเกิดสี่แนวแสดงว่ามันจะมีสี่คนที่แท้งอยู่เว้ยแล้วมันใช้เลือดรวมกันทุกแนวเวลามันตายมันจะตายพร้อมกันทั้งสี่แนวแนวนี้ผมเป็นคนแท้งแนวอื่นก็มีคนอื่นแท้ง get ปะสามารถ drop item ได้สูงสุดห้าครั้งต่อวันนะการตี เอ็ม วี พี ทั้งหลายแหล่นะครับนั่นแปลว่าไม่มีใครที่จะสามารถจองบอสได้ทั้งวันนะครับบางทีเราจะได้ Tiara Blueprint ก็ได้นะใครจะไปรู้แล้วก็เป็นเป็นเราไหมอึ๊บของรางวัลที่ได้ใครได้เยอะๆอ่าตีเราได้ที่สี่ครับสถิติการรับ damage ของเราตีเราได้ที่ห้ารับ damage ไปที่ห้าครับอ๋อ damage ได้ที่สามตีไป ห้าเปอร์เซ็นต์สถิติการ heal ได้ที่สี่ตายไปศูนย์ครั้งครับประมาณนี้สำหรับการล่าบอสนะก็จะประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปลง H H H ต่ออีกสักรอบหนึ่งครับอันนี้คือพอขึ้นว่า challenge เนี่ยครับมันจะเป็นดัน hard นะมันจะยากกว่ารอบแรกที่เราลงกันไปเมื่อกี้เห็นปะ monster มันก็จะแบบตายยากขึ้นหน่อย ผมแทงได้ สองหมื่น สองหมื่นหกพัน ครับ สัตว์เลี้ยงระเบิดได้ ห้าหมื่นสามพัน โคตรแรงเลย เดี๋ยวดูสัตว์เลี้ยงผมระเบิดนะ โชว์หน่อย หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย จริงๆแล้วหน้าที่ของเราเว้ย คือวิ่งเข้าไปใช่ไหมกดลาก monster เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็จะต้องมี wizard นะครับ คอย skill เนี่ย wizard ก็จะแบบหลอดใส่ meteor ใส่อะไรครับ คือหน้าที่ของเราไม่ใช่ damage เว้ย เราหน้าที่ของเราคืออย่าให้เพื่อนตาย หน้าที่ของเราคือแทงเดี๋ยวพอไปตีบอสเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นหน้าที่ที่ชัดเจนของอาชีพ knight เนี่ยมันก็จะมีคนคอย heal เห็นไหมพระก็จะทำหน้าที่ heal wizard ก็จะยืนอยู่ข้างหลังเพื่อที่จะ meteor ครับ จริงๆ ถ้ามีพ่อค้าด้วยพ่อค้าก็จะคอย stun monster ให้เพื่อน skill ทีละหมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเมื่อกี้ เรากด provoke ไว้ให้บอสหันมาตีเราเห็นไหมชื่อเราก็จะขึ้นใต้บอสนั่นคือหน้าที่ของเรา wizard ก็มีหน้าที่ทำ damage ไปครับ เรายืนดึงแซงให้มันถึง wizard ด้วยก็ดีครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย wizard ก็จะเลือดลดเว้ยเออเรายืนแบบยืนใกล้ๆใกล้ๆ wizard หน่อย ให้แบบพระแซงลงถึง wizard นิดนึงจะได้ได้ heal ด้วยนะครับกิวเรือวิ่งผ่านปึ๊บ wizard ยืนไล่อย่างนี้ก็ก็ครึ่งหลอดไปเลยละกันส่วนเราก็ยังทำหน้าที่แทงต่อครับ เสร็จพอบอสตัวนี้มันถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆมันก็จะน็อกน็อกไปแป๊บหนึ่งมันก็จะเสกลูกน้องเนี่ยมันก็จะเสกลูกน้องออกมาจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตีไปครับอันเนี้ยพอมันหมดน็อกเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วเราเราก็กด provoke ไว้เลยครับกด N เดียวไว้ให้มันหันมาตีเราเนี่ยพอเรือมันมาสองฝั่งนะครับมันมาฝั่งนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งต่อเราก็ต้องสลับเลนนะครับสลับเลนนิดนึงแต่ก็ยัง tank บอสต่อครับยืนใกล้แซงไว้แล้วก็ยืนแทงบอสไป เฮือตายรอพาชุบ ตายหมดจ้า ไม่ใช่อะไรผมตั้งใจจะให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งเว้ยอืมตั้งใจไว้ว่าเราจะแบบลงดันเนี้ยดัน Drake เนี่ยแบบยากเนี่ยให้เพื่อนดูใหม่อีกสักรอบหนึ่งครับถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าช่วยตี monster เดี่ยวได้ก็จะดีนะสัตว์เลี้ยงแดงอะไรเงี้ยที่เกิดว่าตี monster เดี่ยวได้อะเนี่ยอย่างวาคิลี่อะไรเงี้ยครับเป็น single target ช่วยตีได้ก็จะดีครับพวก single target ถ้าเป็นสาย เอ ดี แอล ก็ใช้เป็นซามูไรไปสาย skill ก็ใช้วาคิลี่ไปสายแท้งก็เอา resistance มา skill หมู่ก็เป็นกวางนะครับมันจะเขียนบอกเลย group damage single target อะไรเงี้ยเรือมาสองฟากแล้วก็เดินหลบเหมือนเดิมตีไปอันนี้มีเพื่อนตายนะอาจจะเพราะผมสลับจอเมื่อกี้หน่อยนึงปะเรากดแทงให้เพื่อนก่อนถ้าเกิดว่าไม่ไหวผมจะเรียกสัตว์เลี้ยงตัวแทงออกมาช่วยดึง Forest Water ว้า อ๋อมันเป็น skill วงอย่างนี้ไม่เป็นไรพาเราอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพาชุบผมขึ้นมาผมผมจะเรียกลูกน้องตัวแทงมามาแทงบอสให้ก่อนระหว่างนี้อ่ะพอผมลุกขึ้นมาใช่ไหมผมเรียกตัวลูกน้องออกมาแทงครับแทงให้เพื่อนให้เพื่อนรวมทีมกันใหม่ก่อนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมาตีลูกน้องผมแล้วพอเราฟอร์มทีมกันใหม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่มันจะมีวงน้ำให้เราหลบนะเมื่อกี้ผมเจอแล้วแล้วตายเห็นไหมเราหลบออกจากวงน้ำได้ก็คือรอดไม่เป็นไรเรามีเรามีเรามีสัตว์เลี้ยงคอยแทงไว้อยู่ครับคอยดึงบอสไว้ให้อยู่สุดท้ายก็ จบ ผมไม่ได้ลงเอาอันนี้นะ ผมลงเอาเอา assistant เพราะว่าคือดัน Helheim อะครับ มันสามารถลงได้สัปดาห์ละ แปด ครั้งนะครับ และวันละ สอง รอบ วันละ สอง รอบสัปดาห์ละ แปด ครั้ง ซึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ที่เราลงกันมันคือวันจันทร์นะครับ ซึ่งผมไม่อยากจะลงวันจันทร์ Helheim ตัวนี้ครับ ผมอยากจะลงเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราจะลงท้ายๆสัปดาห์ ด้วยความที่ท้ายๆสัปดาห์เราจะมีเลเวลที่สูงขึ้นเลเวลโลกก็ตามนะครับเลเวลโลกมันก็จะเบียดเรามากขึ้น เราจะได้โดนหัก EXP น้อยลงด้วย นี่คือ trick trick หนึ่งตอนนี้คือเลเวลโลกมัน ห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วแต่ประเด็นคือเลเวลผมเองมันคือ หกสิบสอง เออ มันก็เลยโดนเลเวลโลกหักไปเยอะ ถ้าเกิดว่าผมมาลงวันจันทร์นะครับ ผมก็จะได้ EXP น้อยได้ของน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยากจะลงในวันนี้ ผมก็เลยลงเป็น assist ไป มันลงได้วันละ สอง รอบ แล้วก็ แปด ครั้งต่อสัปดาห์ มันแปลว่ามันจะลงได้ สี่ วัน ผมเลยลงจะลงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ สี่ วันสุดท้ายของสัปดาห์ หลักการก็มีแค่นี้ เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันกับดันอื่นๆครับ ดันอื่นๆเนี่ยที่แบบว่าสามารถลงได้รายวัน หนึ่ง ครั้ง สัปดาห์หนึ่งลงได้ สอง วันอย่างเงี้ย ผมก็จะไปลงวันเสาร์อาทิตย์ จะไปลงวันท้ายๆของสัปดาห์ ดันไหนที่แบบว่าอันนี้ลงได้ทุกวันก็ลงไปเลยอีพวกนี้มันไม่ได้ EXP เนี่ยก็เคลียร์ไปได้เลย ก็น่าจะประมาณนี้นะการลงดันของเกมนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมี dungeon เนี่ยแหละครับตอนแรกๆเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยมี dungeon ให้ลงแต่พอหลังๆมันจะมี dungeon เปิดขึ้นมาเรื่อยๆนะมันก็จะเริ่มสนุกสนานมากขึ้น จริงๆอยากไปลงร้อยชั้นว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชวนเพื่อนลงร้อยชั้นก่อนอ่ะนี่ครับผมคอนเทนต์ต่างๆของเกมนี้นะครับที่ความสนุกสนานของเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะลงดงลงดันต่างๆ นานาวันนี้เราก็ไปลงดันกันมา Helheim แล้วก็จะมีตัว Alfheim ตัวนี้ครับ Alfheim Helheim แล้วก็เดี๋ยวว่างผมมาลงดันอย่างอื่นๆให้ดูครับ พวกแบบเอเลทาวเวอร์อีกดาซิลอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่างมาลงให้ดูแล้วกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะเออก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเกมนี้เป็นเกม cross platform นะครับสามารถเล่นได้ทั้งมือถือ สามารถเล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถดาวน์โหลดผ่าน Huawei App Gallery ได้นะครับ Google Play App Store Oppo App Market แล้วก็ พี ซี Client ผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเติมเงินผ่าน RazerGold ตอนนี้ก็มีรางวัลมีของ rare แจกมากมายนะครับผมดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม description ต่างๆ ของผมก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆ อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจจะติดตามข้อมูลกิจกรรมก็กดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ AikQ Channel ใครยังไม่ได้กดไลค์ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยผม stream เวลา สามสี่ ทุ่มเป็นต้นไปที่ช่อง YouTube AikQ Channel นะครับผมยังไงก็ใครที่เล่นไนท์หอกนะครับและอยากจะแทงแรงๆเหมือนผมแทงครั้งละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหมื่นนะครับผมก็ตามมานะใส่หอกบวกสิบสองเลยนะครับใส่เสื้อผ้าบวกเก้าแล้วนะครับผมสัตว์แดงก็มี สอง ตัวแฟชั่นก็ครบแล้วนะครับ สัตว์แดงมี สอง ตัวเลย แฟชั่นก็ครบแล้วนะครับผมตามมา